ก่อนจะไปดูคลิปนะคะรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง KNC TYREPLUS ด้วยนะคะ วันนี้หวานจะมารีวิวอะไร ไปดูคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหวานและรายการแกะเก่งอีกรอบนึงนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้เป็นเกจ์วัดลมมิชลินรุ่น หนึ่งสองสองเก้าสาม เป็นเกจ์วัดลมและเครื่องวัดความสึกหรอของดอกยางค่ะ เจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีที่วัดลมค่ะ แล้วก็จะมีตัววัดความลึกของดอกยางค่ะ แล้วก็จะมีไฟฉาย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเจ้าเครื่องตัวนี้ใช้งานยังไง อันดับแรกนะคะ เราเปิดจุ๊บลมก่อน เอ่อแล้วก็กดเปิดเครื่องค่ะ กดเปิดเครื่องตัวนี้ จากนั้นใช้เจ้าตัวเกจ์วัดลมนี่เสียบเข้าไป ค่าลมตัวนี้ก็คือเป็นยางรถอ่อนนะคะ เดี๋ยวต่อไปมาดูการวัดความลึกดอกยางค่ะ เราต้องกดหน่วยตัวนี้ให้เป็นมิลลิเมตรก่อน ค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้ ใช้ตัวนี้ ดันออกมา เราจะมาดูที่สะพานยางนะคะ ตัวนี้นะคะ เราสังเกตที่จุดมุมสี่สามเหลี่ยมด้านข้าง ค่ะ สังเกตเข้าไปค่ะ ตัวนี้เขาจะมีตัวสะพานยางอยู่ วัดเข้าไปที่อ่า ตอนนี้ดอกยางก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตร ซึ่งตัวนี้ก็คือเราควรเปลี่ยนได้แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าต่ำกว่าสองก็คือมันอันตราย ตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจเจ้าเครื่องตัวนี้สามารถสั่งมาได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยค่ะ ข้างหน้าว่าจะมารีวิวหรือว่าจะมาแกะอะไรรบกวนติดตามด้วยนะคะ